สำหรับบ้านในวันนี้นะคะ เป็นบ้านสไตล์ modern contemporary อยู่ในอำเภอเมือง ไปยังตลาดรวมโชคเพียงแค่ 10 นาที ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลเพียงแค่ 15 นาที บนพื้นที่กว้างขวางมาพร้อมกับสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวตามมารับชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบและทีมงาน Kumuang Property นะคะ วันนี้โบพาทุกท่านค่ะมารับชมบ้านสร้างใหม่นะคะ อยู่ในโซนอำเภอเมืองเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านสไตล์ modern contemporary ค่ะ อยู่ในย่านที่วิวธรรมชาติ และก็เข้าตัวเมืองเพียงแค่ประมาณ 10 กว่านาทีเท่านั้นนะคะ การเดินทางจากสนามบินค่ะ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ 30 นาทีค่ะ 28 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ใกล้กับตลาดรวมโชคนะคะ ห้างมีโชคพลาซ่าค่ะ เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ ส่วนห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลค่ะ 15 นาทีค่ะ และโรงเรียนนานาชาติชั้นนำนะคะ ก็จะใกล้กับโรงเรียนนานาชาตินครพายัพ International School นะคะ เพียงแค่ 10 นาทีค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นแบบบ้านที่โปร่งนะคะ แล้วก็สร้างใหม่เลยค่ะ มาพร้อมกับเนื้อที่ดิน 142 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยค่ะ 408 ตารางเมตรเลยนะคะ ฟังก์ชันบ้าน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะสำหรับรายละเอียดด้านในนะคะ จะสวยงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตามโบมารับชมกันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปรับชม โบขอฝากทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดบ้านสวยๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมหน้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะคะ ได้วิวภูเขาวิวธรรมชาติรายล้อมเลยค่ะ เป็นบ้านที่อยู่ด้านนอกโครงการนะคะ ไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ แต่สิ่งแวดล้อมก็ดีด้วยนะคะ อยู่ในโซนอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะตำบลสันผีเสื้อค่ะ คุณผู้ชม ตัวบ้านนะคะก็จะออกแบบดีไซน์เป็นโทนสีขาวนะคะ สไตล์ modern contemporary ค่ะ และก็ความ บรรยากาศนะคะของที่นี่ก็เงียบสงบนะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะรายล้อมค่ะคุณผู้ชม แล้วก็กำแพงรั้วบ้านนะคะ ก็สูงถึง 2 เมตรเลยค่ะ ด้านหน้าเราก็ปลูกต้นไม้ไว้ให้นะคะ แล้วก็ตรงด้านนี้นะคะก็จะเป็นประตู ทางเดินเล็กนะคะ ส่วนด้านซ้ายตรงด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะค่ะ ส่วนที่ดินด้านข้างบ้านนะคะ ก็เป็นบ้านยังไม่มีบ้านนะคะ และก็ส่วนของด้านนี้กันก่อนเลยค่ะ พื้นของโรงจอดรถนะคะ เป็นพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายค่ะ แล้วก็ สามารถจอดรถนะคะในหลังคาเนี่ยได้ถึง 3 คันด้านนอกนะคะ เรียงกัน 3 คันหลังนี้นะคะ 6 คันสบายๆเลยค่ะ แล้วก็ส่วนของการดีไซน์นะคะภายนอกนะคะ ก็จะกว้างขวางเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ออกแบบมาทั้งพื้นที่ใช้สอยก็กว้างนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ของ โซนสวนนะคะ ให้ค่อนข้างเยอะเลยทั้งด้านหน้าบ้านแล้วก็ด้านหลังบ้านด้วยค่ะคุณผู้ชม ส่วนด้านซ้ายนะคะ ตัวของกำแพงบ้านแล้วก็ปลูกต้นไทรเกาหลีไว้ให้นะคะ และก็ตัวบ้านหลังนี้นะคะ ลงเสาเข็มไว้ให้ด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวของผนังนะคะ ก็เป็นอิฐมอญแดงอย่างดีเลยค่ะ และส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นพื้นที่นะคะสำหรับจอดรถยนต์นะคะ ที่รองรับมาให้ก็จะเป็นตัวของ EV Charger นะคะ มีให้ครบพร้อมเรียบร้อยด้วยนะคะ ส่วนทางเดินด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นทางเดินด้านข้างบ้านค่ะคุณผู้ชม ตรงนี้เวลาเราจอดรถนะคะ เราสามารถที่จะยิงตรงไปยังโซนห้องครัวได้ แล้วก็ด้านฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีพี่ห้องของพี่แม่บ้าน พี่พ่อบ้านด้วยนะคะ และก็ตรงด้านนี้ก็จะเป็นแผ่นทางเดินไปยังด้านในนะคะ ตัวบ้านหลักค่ะ และส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นพื้นที่สวนสีเขียวนะคะ คุณผู้ชม ตรงนี้มีแผ่นทางเดินไปให้ มุมนี้โบมองว่าเราสามารถที่จะวางศาลานะคะ เล็กๆนะคะ หรือเป็นพื้นที่ที่ทำกิจกรรมกับครอบครัวได้ด้วย แล้วเวลาเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเดินไปยังด้านในบ้านเนี่ย เราเห็นวิวภูเขาได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ และต้นไม้ที่ให้มานะคะ ก็จะเป็นว่านน้ำโขงนะคะ เพื่อดูแบบความร่มรื่นน่าอยู่นะคะ คุณผู้ชม ตัวโซนของ ภายในบ้านภายนอกนะคะ ก็เป็นบ้านเปล่านะคะ สีขาวสว่างโปร่งเลยค่ะ ตรงนี้ก็มีสเต็ปบันไดขึ้นอยู่ 2 ขั้น ตรงเฉลียงหน้าบ้านนะคะ สามารถวางโต๊ะกาแฟเล็กๆน่ารักได้ด้วยค่ะ แล้วก็ประตูบ้านนะคะ หลาบานใหญ่มากเลยนะคะ ติดตั้ง digital door lock ไว้ให้นะคะ เรียบร้อยเลย สามารถใช้ทั้งสแกนนิ้วรหัสผ่านแล้วก็ manual ได้ด้วยนะคะ ตรงประตูนะคะ ก็จะเป็นลายแบบลายไม้นะคะ เป็นวัสดุจากอลูมิเนียมค่ะ เดี๋ยวตามโบมารับชมด้านในกันนะคะ เข้ามายังด้านในบ้านกันแล้วนะคะ ภายในนะคะก็กว้างขวางโอโถงเลยค่ะ พื้นที่แรกที่โบยืนอยู่นะคะ ก็จะเป็นโถงต้อนรับนะคะ ตกแต่งเป็นแบบ double volume ค่ะ พื้นจนถึงฝ้าเพดานนะคะ ตรงนี้นะคะก็ 6 เมตรเลย ด้านบนก็ติดตั้งโคมไฟ chandelier ไว้ให้สวยงาม ส่วนวัสดุพื้นนะคะจะเป็น กระเบื้องแกรนิโตเคลือบนะคะ แล้วก็ที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับวางเซตโซฟาคือเวลาเราเดินเข้ามาแล้วนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้นะคะก็มีพื้นที่ให้เราเนี่ยได้ built-in นะคะ อาจจะเป็นแบบว่าชั้นเก็บของแล้วก็ built-in ตรงของผนังตรงนี้ก็ติดตั้งตัวของทีวีนะคะ แล้วก็ชั้นวางทีวีเพิ่มเติม ภายในบ้านนะคะก็จะได้รับแสงธรรมชาติเข้ามานะคะ รอบทิศทางเลย เพราะว่าตัวของผนังนะคะก็จะเป็นผนังกระจกค่ะ แล้วก็ส่วนบรรยากาศที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เห็นวิวรอบบ้านเลย ได้เห็นวิวสระว่ายน้ำส่วนมองไปทางด้านนู้นก็จะเป็นวิวสวนหน้าบ้านนะคะคุณผู้ชม คือบ้านหลังนี้นะคะเราจะไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็จะเหมาะให้กับท่านไหนนะคะที่มองหาบ้านเปล่า แล้วก็ต้องการที่จะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เองนะคะคุณผู้ชม และก็ด้านนี้นะคะก็มีประตูสไลด์บานใหญ่ ๆ เลยนะคะ สามารถเปิดรับลมนะคะ เพิ่มเติมได้ ให้เราสามารถเห็นวิวนะคะ ตัวของสระว่ายน้ำค่ะ ตรงนี้เราก็เดินออกเชื่อมมานะคะ ส่วนพื้นของตรง terrace ตรงนี้นะคะ ก็วัสดุเนี่ยเป็นแบบทรายล้างนะคะ และสระว่ายน้ำค่ะ เป็นระบบเกลือเลยนะคะ กว้าง 4 เมตรค่ะ ยาว 8 เมตรเลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้เห็นวิวสวนนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ตรงนี้ให้วางตัวของเตียงนอนอาบแดดได้ด้วยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็สามารถมีพื้นที่นะคะทำกิจกรรมปาร์ตี้ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นแบบพื้นที่ล้างตัวให้นะคะ ส่วนงานตรง built-in ตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นตัวของระบบนะคะของเครื่องน้ำนะคะ ระบบของเครื่องสระว่ายน้ำค่ะ แล้วก็มุมด้านนี้นะคะ ยังมีมุมสีเขียวนะคะ ให้เราเนี่ยได้ enjoy นะคะ อยากจะปลูกต้นไม้อะไรเพิ่มเติมได้เลย เดี๋ยวโบพาเดินลงมาทางด้านนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ยังมีพื้นที่สีเขียวคือออกแบบมาให้ลงตัวเลยนะคะ เผื่อว่าเราต้องการที่จะปลูกอะไรเพิ่มเติมนะคะ ส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นประตูบานสไลด์เป็น 1 ห้องนอนที่อยู่ชั้น 1 นะคะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถไว้ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ผู้สูงอายุหรือเป็นสำหรับแขกก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเปิดประตูบานสไลด์แบบนี้ได้นะคะ แต่เดี๋ยวโบพาไปชมด้านในหลักกันให้ครบก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาห้องนี้อีกทีนึงนะคะ แล้วก็ภายในนะคะ ก็ตกแต่งเป็นแบบโทนสีออกสีขาวนะคะ แล้วก็เป็นแบบสมของสีควันบุหรี่นะคะ อย่างมุมทางด้านนี้นะคะ ก็เผื่อไว้ built-in เพิ่มเติมนะคะ อาจจะแบบตัวของแผนที่ครัวเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยไว้ตัดเตรียมอาหารนะคะ dining area ก็วางตรงนี้ได้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาวางโต๊ะอาหารเราก็จะได้เห็นวิวสระว่ายน้ำด้วย ส่วนพื้นที่ตรงโถงใต้บันไดนะคะ มุมด้านนี้ค่ะโบมองว่าท่านไหนนะคะ อาจจะแบบวางตัวของ โซฟาเล็กๆนะคะ เป็นพื้นที่เอาไว้ให้เด็กๆ หรือแบบนั่งอ่านหนังสือเล่นอะไรอย่างนี้เพิ่มเติม หรือท่านไหนเนี่ยที่มีน้องหมาน้องแมวอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะทำให้พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นบ้านของน้องเขาได้ด้วยค่ะ ส่วนมายังด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของโซนฟังก์ชัน ห้องน้ำห้องรับแขกนะคะ ห้องน้ำห้องรับแขกก็ออกแบบมาลงตัวกว้างขวางนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่โซนอาบน้ำให้ด้วยนะคะ ตัวของโถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็อ่างล้างมือตรงนี้เราใช้ของแบรนด์คอตโต้นะคะ และก็ฝั่งตรงข้ามตรงด้านนี้นะคะ ตรงนี้เราก็เผื่อไว้แบบว่าอาจจะแบบ เป็นพื้นที่วางเครื่องซักผ้านะคะ เครื่องอบผ้าตรงนี้ได้ด้วยค่ะ และก็ห้องนี้นะคะ เป็นห้องเก็บของ นะคะ มีห้องเก็บของที่อยู่ด้านนี้ แล้วก็ตู้ control ไฟนะคะ มีให้ตรงฝั่งด้านนี้ ส่วนฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องครัวไทย ก็คือปิดทึบดีมากเลยค่ะนะคะกลิ่นก็จะได้ไม่ฟุ้งนะคะ ห้องครัวไทยก็มีพื้นที่ใช้สอยที่กว้างขวางนะคะ เคาน์เตอร์ครัวนะคะ พร้อมกับเตาแก๊สนะคะ ของแบรนด์เชก้า2หัว แล้วก็ฮูดดูดควันมีให้ครบพร้อมเรียบร้อย ซิงค์ล้างจาน แล้วก็ตัวนี้มีหน้าต่างเนี่ยบานกระทุ้งนะคะ ให้เราเปิดระบายอากาศได้ด้วยค่ะ ส่วนประตูตรงด้านนี้ก็จะไปโผล่ตรงด้านข้างบ้านนะคะ แล้วก็เชื่อมกับโซนของ โรงจอดรถด้วย เผื่อว่าเวลาเราซื้อของไปช้อปปิ้งมานะคะ จอดรถปุ๊บ สามารถวิ่งตรงทางด้านนี้นะคะ เข้ามายังห้องครัวได้ด้วยค่ะ และก็ด้านข้างตรงด้านนี้นะคะ ก็ทำเป็นพื้นคอนกรีตนะคะทรายล้างไว้ให้เรียบร้อย สามารถเดินเชื่อมไปยังด้านหลังบ้านได้ ส่วน ห้องนี้นะคะเป็นห้องสำหรับพี่แม่บ้านพี่พ่อบ้านนะคะ หรือท่านไหนนะคะที่ไม่ได้มีพี่เขาอยู่ประจำอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถทำเป็นห้องเก็บของก็ได้ หรือบางทีมีใครไปมาแล้วแบบไม่ได้เป็นแขกสนิทที่อยากจะขอเข้าห้องน้ำหน่อยแป๊บหนึ่งเงี้ยเราก็ให้เข้าตรงนี้ได้นะคะ แต่อันเนี้ยถ้าสมมติว่ามีแบบพี่ที่ดูแลบ้านอยู่ประจำอย่างเงี้ยเขาก็จะมีห้องน้ำมีพื้นที่อาบน้ำแบบส่วนตัวอย่างดีเลยนะคะ ก็สามารถที่จะวางเตียงนอน3ฟุตได้แบบสบายๆเลยค่ะ ส่วนมายังด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ไปยัง1ห้องนอนที่อยู่ชั้น1นะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ตรงนี้ให้เราได้วางแบบ decoration built in เป็นชั้นเก็บของไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยได้ด้วยค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็ออกแบบมาให้แบบลงตัวเลยนะคะ พื้นวัสดุของห้องนี้จะเป็น SPC ลายไม้นะคะ เป็นสีแบบว่าอบอุ่นมากเลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำกว้างขวางค่ะ โถสุขภัณฑ์อ่างล้างมือเป็นของแบรนด์คอตโต้นะคะ shower rain hand shower ติดตั้งไว้ให้ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ เขาจะมีหม้อต้มแยกสำหรับชั้น1และชั้น2ด้วยค่ะนะคะ ก็เป็นน้ำร้อนน้ำเย็นทั้งหลังนะคะ ส่วนพื้นที่ตรงด้านนี้นะคะ ก็เป็นแบบพื้นที่สำหรับวางเตียงนอน หรือเราอาจจะทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ได้นะคะ หรือห้องยิมก็ได้ค่ะ ออกกำลังกายนะคะ หน้าต่างบานสไลด์แบบบานใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้เราสามารถที่จะแบบอาจจะเป็นแบบหัวเตียงอยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของไปโซนของสระว่ายน้ำที่เราสามารถจะเปิดนะคะ ประตูบานสไลด์ได้แบบนี้เลยนี่ค่ะ ก็เปิดเชื่อมกันได้นะคะ บานสไลด์นะคะ อลูมิเนียมหนาแน่นเลยค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวขึ้นไปชมชั้น 2 กันค่ะ ตรงนี้นะคะ บันไดเนี่ยก็เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยตัวของราวบันไดนี้ก็เป็นกระจก temper หนาแน่นเลยนะคะ ส่วนตัว top ตรงจับตรงนี้ก็จะเป็นไม้จริงเลยค่ะ อย่างพื้นของตัวบันไดที่จะขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นแบบ SPC ลายไม้นะคะ สีแบบอ่อนละมุนเป็นโทนสีไม้นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมชั้น 2 กันค่ะ โถงทางเดินขึ้นบันไดตรงด้านนี้นะคะ ก็จะมีตัวของผนังกระจกบานใหญ่นะคะ ให้ได้รับแสงธรรมชาติเข้ามายังตัวบ้านอย่างดีเลยนะคะ ส่วนฟังก์ชันของชั้น 2 นะคะ จะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำในตัวนะคะ พื้นนะคะจะเป็นวัสดุ SPC ลายไม้นะคะ กันน้ำกันปลวกนะคะ ดูแลรักษาง่ายด้วยค่ะ แล้วก็อายุการใช้งานนะคะ ทนนานค่ะ ห้องนอนห้องแรกนะคะ อยู่ทางด้านนี้ค่ะ เข้ามาแล้วห้องนี้นะคะ ก็จะพบกับเป็นโซนของโซน walk-in closet นะคะ พื้นที่แต่งตัวก่อนนะคะ คุณผู้ชมก็แบ่งแยกไว้ให้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำแบ่งแยกสัดส่วนไว้ให้ค่ะ ห้องน้ำนะคะ มีพื้นที่กว้างขวางค่ะ แล้วก็มีตัวของอันนี้ก็จะเป็นระบบหม้อต้มนะคะ ตัวของกระจกนะคะ ก็จะเป็นแบบไฟ LED แบบนี้เลยนะคะ ของคุณผู้หญิงก็เช็คเวลาแต่งหน้าได้ค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ประตูบานสไลด์นะคะ เป็นโซนของมุมพักผ่อนค่ะ ห้องนี้นะคะ เห็นวิวภูเขาแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ อย่างตรงนี้ค่ะ เราแบบวางเตียงนอนนะคะ แล้วก็ผนังด้านนี้ก็ติดตั้งทีวีนะคะ พอมองไปทางด้านนี้เป็นพระธาตุดอยสุเทพอย่างสวยเลยนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ ตัวของ กระจกนะคะ ได้รับแสงธรรมชาติอย่างดี มีตัวของนี่ด้วยนะคะ ระเบียงออกไปยังด้านนอกค่ะ นะคะ เราสามารถที่จะเดินได้รอบบ้านเลย นี่ออกมารับชมบรรยากาศมองลงไปคือจะเป็นพื้นที่สวนนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าบ้าน แล้วก็เดินรอบได้แบบนี้ด้วยนะคะ ก็ระเบียงคือกว้างมากนะคะ แล้วก็เป็นบ้านที่อยู่ในอำเภอเมืองแต่เห็นภูเขา แล้วก็มีตัวของสวนลำไยนะคะ ให้เราได้เห็นแบบว่าโซนสีเขียวแบบเหมือนได้พักผ่อนไปในตัวด้วยนะคะ ได้เห็นบรรยากาศ ธรรมชาติ ส่วนห้องนี้นะคะ เขามีระเบียงให้ถึง2ฝั่งเลยค่ะ อยู่ด้านนี้ด้วยนะคะ ระเบียงกว้างมากออกแบบระเบียงมาให้เยอะใหญ่มากเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ ห้องนี้เนี่ยระเบียงเนี่ยสามารถทะลุไปยังโซนของอีกหนึ่งห้องนอนฝั่งนู้นได้ด้วยนะคะ พื้นที่ตรงด้านนี้ก็ยังไม่มีเพื่อนบ้านนะคะคุณผู้ชม แต่โซนนี้ค่ะไปมาสะดวกนะคะ ไม่เปลี่ยวแล้วก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยโซนนี้ก็จะแบบไซส์พูลวิลล่านะคะ แบบอยู่รอบๆเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ห้องนอนแต่ละห้องก็กว้างขวางนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยที่ลงตัวมากๆเลยค่ะ และก็ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นประตูบานสไลด์แบ่งสัดส่วนนะคะสำหรับ walk-in closet นะคะ ก็ถือว่าแยกฟังก์ชันให้ดีนะคะ เวลาแบบ เหมือนนอนพักผ่อนอยู่อย่างเงี้ยใครอยากจะแต่งตัวก็ไม่รบกวนกันนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ built in ตู้เสื้อผ้าได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็ห้องน้ำก็แบ่งแยกไว้ให้อยู่ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่กว้างขวางมีพื้นที่อาบน้ำได้แบบ ไม่แออัดนะคะ rain shower hand shower แล้วก็ติดตั้งไว้ให้ แล้วก็ฮุกของห้องน้ำนะคะ จะเป็นตัวกระจก LED นะคะ ปรับแสงปรับโหมดได้ด้วยนะคะ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นมุมพักผ่อนนะคะ มุมพักผ่อนนะคะก็จะมีพื้นที่นะคะ กว้างขวางเลยค่ะ พื้นที่ที่โบยืนอยู่นะคะ ก็วางเตียงนอนนะคะ king size ได้แบบสบายเลย ส่วนฝั่งนี้ผนังตรงนี้ก็ built-in ชั้นวางทีวี ติดตัวของทีวีติดผนังนะคะ แล้วก็หน้าต่างบานสไลด์นะคะ กระจกตรงนี้นะคะ บานใหญ่เลยค่ะ มีระเบียงให้ ห้องนอนห้องนี้จะได้วิวนะคะ ตรงสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีเพื่อนบ้านนะคะ เขาก็กำลังสร้างบ้านนะคะ อยู่ตรงนี้ก็ไม่เหงาไม่เปลี่ยวค่ะ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ ที่อยู่ดังนี้ก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ Master Bedroom นะคะ ก็มีพื้นที่ที่กว้างนะคะ พื้นที่พอเราเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้เหมาะสำหรับเป็นโซนของ Walk-in Closet เลยนะคะ ห้องแต่งตัวอยู่ทางด้านนี้ อันนี้ก็วางโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็ส่วนมุมนี้นะคะก็สามารถที่จะ built in อาจจะเป็นโซนของแบบชั้นวางของเพิ่มเติมนะคะ หรือจะเป็นมุมทำงานเล็กๆตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ ส่วนตัวห้องน้ำกว้างมากค่ะนะคะ ห้องน้ำนะคะ ตัวของอ่างล้างหน้าเนี่ยออกแบบมาเป็นแบบ his and her เลยนะคะ แล้วก็กระจกบานใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ เป็นแบบ LED นะคะ ปรับแสงนะคะ และมีอ่างอาบน้ำไว้ให้ทำสปาอยู่ที่บ้านนะคะ พื้นที่โซนเปียกก็ตรงนี้นะคะ shower เนี่ยมี rain shower hand shower ให้ แล้วก็ยังมีช่องบล็อกตรงนี้เอาไว้วางอุปกรณ์นะคะ แชมพูสบู่ค่ะ ส่วนโถสุขภัณฑ์อยู่ด้านนี้นะคะ เป็นของแบรนด์คอตโต้นะคะ ก็กว้างขวางเลยค่ะ แล้วก็มายังด้านนี้กันนะคะ มุมด้านนี้เป็นมุมพักผ่อนเป็นมุมนอนหลับสบายเลย ห้องนี้นะคะก็หน้าต่างนะคะ แล้วก็ประตูตัวของบานสไลด์เนี่ยบานใหญ่มากเลย แสงธรรมชาติเข้ามาดีมากๆนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้นะคะ เห็นวิวภูเขานะคะ ชัดเจนเลยนะคะ เปิดระเบียงไปแบบว่ารับชมบรรยากาศตรงด้านนี้ได้ด้วยค่ะ และก็กรอบอลูมิเนียมของเขานะคะ หนาแน่นแข็งแรงมากเลย เวลาปิดปุ๊บเนี่ย กันเสียงรบกวนด้วยนะคะคุณผู้ชม ห้องนอนห้องนี้ก็มีระเบียงกว้างขวางอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะ สามารถจะมีแบบโต๊ะกาแฟเล็กๆน่ารักตรงนี้เพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ นะคะ คือระเบียงตรงนี้สามารถเชื่อมไปยังโซนของอีกหนึ่งห้องนอนฝั่งนู้นได้ด้วยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในทำเลอำเภอเมืองเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขาก็ยังได้วิวภูเขาและก็รายล้อมด้วยต้นไม้นะคะ ให้ความร่มรื่นน่าอยู่นะคะ จะไปสนามบินก็ 30 นาทีค่ะ ไปห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ ห้างใหญ่เนี่ย 15 นาทีค่ะ ตลาดรวมโชค มีโชคพลาซ่านะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะคะ เพียงแค่ 10 นาที แล้วก็โรงเรียนนานาชาติชั้นนำนะคะ นครพายัพ International School ค่ะ ก็ประมาณ 10 นาทีเช่นกันนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ มาพร้อมกับเนื้อที่ดินค่ะ 142 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยก็กว้างขวางมากเลยนะคะ 408 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ และก็จอดรถได้มากถึง 6 คันนะคะ บ้านหลังนี้โบมองว่าเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ท่านไหนที่มองหาบ้านที่อยู่ในอำเภอเมืองไปนิมมานไปยังโซนแบบสะดวกสบายนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะคะ ถ้ามองเป็นการลงทุนปล่อยเช่า ก็ถือว่าเป็นทำเลที่ดีเยี่ยมเลยใกล้กับโรงเรียนนานาชาติชั้นนำนะคะ ในจังหวัดเชียงใหม่ หากท่านไหนค่ะ สนใจที่จะนัดชมบ้านหลังนี้ก็โทรหาโบโดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อด้านล่างนี้นะคะ หรืออยากจะ add Line มาคุยกับเราก็ได้ค่ะ @Kumuang ค่ะ และท่านไหนค่ะมองหาอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมในจังหวัดเชียงใหม่ติดตามจากเว็บไซต์เราได้ค่ะ www.kumuangproperty.com สำหรับวันนี้โบและทีมงานขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ